สวัสดีครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ มีเมนูสุขภาพมาฝากกันอีกนะครับ ก็เป็นเมนู ต้มปลาทูนะปลาทูต้ม แล้วก็กินกับน้ำพริกกินกับ ผักประเภทใบนะครับ แล้วก็มีพริกไทยอ่อน นะครับ นี่ นะครับ ยอดม่วงเล็ดล่อนะครับ แล้วก็ มี มะเขือพวงนะ ถั่วพลูแล้วก็ถั่วถั่วลายนะครับ แล้วก็ ผักแว่นนะครับนี่ปลาต้ม นะครับ แล้วก็มีเปลือกส้มนะเปลือกส้มจีน นะครับทานด้วยกัน นี่ สด นะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ ทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้กลับนะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ จากสงครามการสู้รบนะครับ หลายคนก็ได้เดินทางกลับ มาแล้วนะครับ นี่ อืม ก็ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ อืม พริกไทยอ่อนนะครับ สลายไขมัน อืม อันนี้นะครับที่ <coughs> ผมเคยแนะนำไปนะ อืม เทคนิคในการ อาหารที่ ทานเพื่อ สุขภาพนะครับ ก็จะเป็น ผักประเภทใบนะครับ แล้วก็ เป็น เนื้อปลาทะเลนะครับ เป็นเนื้อปลานะ เป็นปลาอะไรก็ได้ อืม อืม เป็นปลาทะเลเนี่ย เพราะเนื้อปลาเนี่ยจะมีไขมันอิ่มตัว ที่น้อยนะครับ เป็นไขมันต่ำ ไขมันจะต่ำ นี่นะครับ มาทานด้วยกัน อืม วันนี้ ฝนไม่ตกแล้วนะครับ ที่ไหนยังตกอยู่บ้าง ที่ไหนน้ำท่วมบ้างนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่ กำลังประสบภัยแล้วก็ เพื่อนๆที่อยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะครับ อืม มาครับทานด้วยกัน